กลับเข้ามาพูดคุยกันในช่วงที่2ของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ ตอนนี้ค่ะต้องเรียกได้ว่าแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะพี่ตั้มนั่งอยู่กับเราแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
คุณหมอติ๊กของเรานั่นเองค่ะ แพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค
สวัสดีครับคุณ
สวัสดี
ะ
หมอครับยินดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราคุยกันเรื่องแบบแมนๆพี่ตั้ม
ต้อนรับครับ ใช่แล้วครับ
เมื่อกี้เราไปดูแบบเป็นแบบความคิดเห็นจากคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่าโอ๊ยคุณผู้ชายเขาทาครีมกันทำไมคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้เราต้องกลับมาถามเป็นเรื่องวิชาความรู้บ้างละเมื่อกี้เป็นความรู้สึกนะต้องเรียนถามคุณหมอค่ะว่าเอ๊ะไอผู้ชายที่มันแบบเขาเรียกว่าหล่อเขาเรียกว่าแมนเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับครับ
มันต้องมีเป็นยังไงไหมคะคุณหมอ
ในมุมมองเนาะเป็นความรู้สำหรับผมเลยอยากรู้มาก
มันมีแบบมันมีกำหนดมาว่าแบบเอออย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่า
ครับ ลุกอย่างเงี้ยเนาะเป็นยังไงครับ
โอเค
ถามหมอเหรอ <laughs> ต้องการอยากรู้ว่าแมนหรือไม่แมนหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs> อันนั้นอาจจะยากนิดนึงคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ คือความหมายนี่อาจจะดูว่าผิวพรรณผู้ชายอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับ ครับ
ว่าแบบทางในทางการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะแบบเนี้ย
ครับ
เรียกว่าดูดีมีไหมคะเขามีกำหนดไหมว่าผิวต้องดูแบบไม่หยาบกร้าน
อื โดย คือจริงๆแล้วเนี่ยผิวพรรณเนี่ยผิวหนังนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือผิวหนังของมนุษย์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปมันก็ทำหน้าที่ของเขา
ครับ
ค่ะ
ปกป้อง เชื้อโรคใช่
ครับ
อืม
ไหมคะห่อหุ้มร่างกายเรา
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้เนี่ย ในผู้ชายผู้หญิงมีความแตกต่างกันเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าอะไรเพราะว่าฮอร์โมนเขาแตกต่างกัน
อืม
อืม
นะคะก็ทำให้ตัวเนื้อผิวเนี่ย จะมีความละเอียด หรือความ
อืม
รูขุมขนหรือความมันหรืออะไรเงี้ยจะแตกต่างกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะส่วนในเรื่องของความแมนไม่แมนเนี่ยก็ต้องดูอีกนะ
ครับ อืม
<laughs> เรื่องนี้
บางทีลุคสะอาดนี่อาจจะไม่ได้แปลว่าแมนนะหรือว่า
เออหรือว่าแมนก็ได้บางทีแมนแบบผู้ชายผู้ชายเนี่ยแต่
ได้ทั้งคู่
สำอางเนาะ
เขารักที่จะดูแลตัวเองอย่างเงี้ยก็มีเหมือน
ครับ
อ๋อ
ครับ
กันนะคะคนไข้หมอเยอะเลย
ก็มีเหมือนกันค่ะ
ครับ
ที่เป็นก็ดูมีครอบครัวมีอะไรมากันแล้วก็เออหมอทำนู่นทำนี่ให้ดูดีขึ้น
อืม
ครับ
มีค่ะนะคะ
ครับ ครับ
คือความดูดีเนี่ยถ้าเกิดพูดอย่างนี้
อืม
อืม
มันจริงๆมันคืออยู่ที่ความพึงพอใจส่วนตัวด้วยไหมคะคุณหมอ
ใช
ว่าเอ้ยแบบนี้เราอาจจะรู้สึกว่าพอละ
่
อืม
อาใช่ถูกต้อง
แต่คุณผู้ชายบางคนแบบ รักในความเขาเรียกว่ารักในการดูแลตัวเองด้านเนี้ย
ใช่ ใช่
อาจริงจริง
แล้วขึ้นอยู่กับสังคมรอบข้างด้วย
ใช่ค่ะ
คือเมื่อก่อนผมก็ไม่ชินสมัยเด็กๆโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นออกกำลังกายอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่เคยสนใจเลยเคยเป็น
เคยเป็นวัยรุ่นใช่ไหมพี่ <laughs>
กำลังจะบอกว่าเพิ่งพ้นมาก็กระไรอยู่นะ
เอ
เออ
ครับ
อ
ค่ะ
คือมันออกกำลังกายทำอะไรก็ไม่เคยสนใจไม่ต้องบำรุงผิวหน้าอย่างมากก็รู้จักแค่ว่าล้างหน้าวันละสองครั้งก็พอแล้วแต่เดี๋ยวนี้
เออ อะฮะ อื มๆ
อืม
เขาต้องดูแลต้องมีครีมบำรุงผิวเดี๋ยวนี้พูดถึงลักษณะอย่างเงี้ยครับมันเป็นกระแสทางสังคมแฟชั่นหรือว่ามันเป็นสุขลักษณะอะไรครับคุณหมอ
เออทำไม ใช่ไหมทำไม
ก
อืม็ทำไม
ต้องดูแลผิว
หมอว่ารวมๆกันนะอาจจะด้วยเรื่องของกระแสที่ว่าด้วย
ครับ ครับ
อืม
การลุกที่เราต้องไปเจอกับคนสังคมเราอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ลุคภายนอกเนี่ยมันก็ดูสำคัญ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมปัจจุบันเนี้ยบางที เนื่องจากสังคมเรามีการแข่งขันกันมากขึ้น
อืม
ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยการความสามารถอย่างเดียว
ครับ
มีความสามารถสูงเลยแต่เขลอะไปหมดอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ไหวใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูแลบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะคะ
มันเหมือนจะมีบางช่วงที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตั้ม
อืม
คือตอนหนูเป็นวัยรุ่นหนูเคยเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมอ้าว
<laughs> คือผู้ชายอาจจะต้องออกแนวแบบเซอร์เซอร์ดูซกมกอะ
อา
ครับ
อืมอืม
คือออกเป็นแนวแข็งแรง
ดูแบบ อ๋อ
อา
เป็นแนวนักกีฬาเป็นหลัก
ดูแบบ โอ้ยแมนแมนอะไรเงี้ยแต่
อืม
อา
ผู้ชายสมัยนี้ต้องดูแบบเนี้ยบ
ครับ
ต้องดู
ดูด
อืม
แบบ
ีดูสะอาด
เกาหลีนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อก็อาจจะด้วยกระแสเนาะ
อืม ครับ
เอ
แต่ว่าที
ครับ
อ
เนี้ยมันก็ไม่ก็กำลังจะบอกว่ามันก็ไม่ผิดอะไรที่เขาจะ
ครับ
ค่ะ
ดูแลตัวเอง
ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งก็ถ้ามันไม่ได้มากเกินไปที่ว่าทำให้
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เกิดความเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
มันก็ว่ามันก็ยังอยู่ในขอบเขต
ครับ
ไม่ผิดอะไรนะคะ
ครับอืม
คราวนี้ก็ต้องอยากรู้ค่ะคุณหมอว่าอย่างเช่นผู้หญิงเนี่ยผิวหน้ากับผิวกายเนี่ยมัน
อืม
ค่ะ
แตกต่างกันคุณผู้ชายเหมือนกันไหมคะหน้ากับกายของเขาเนี่ยแตกต่างกันไหม
ค่ะ ใช
ตามโครง่สร้าง
มันก็มีเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยบริเวณผิวหน้ามันก็จะบางกว่าบอบบางกว่าบริเวณผิวกาย
ครับ
ค่ะ
นะคะ แต่ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะมีความเขาเรียกว่าได้เปรียบกับผู้หญิงหน่อยใน
ค่ะ
ครับ
เรื่องของ ความแข็งแรงของเขาจากฮอร์โมนเพศชายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทำให้ตัวเนื้อผิวเนี่ยเขาจะดูแข็งแรงกว่า
ครับ
ดูทนทานกว่า
อืม คือไม่เหี่ยวง่ายอย่างนี้เหรอคะคุณหมอ
นะคะ คือพวกนี้เนี่ยเขาจะมี ความมันได้ง่ายกว่า
อืม
นะคะผู้ชายจะส่วนใหญ่จะผิวมันกว่าผู้หญิงไงพูดง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยริ้วรอยก็จะมาได้ยากกว่านะคะ
อืม
อืม
คนแห้งเนี่ยก็จะมาได้เยอะกว่าอยู่แล้วใช่
ครับ
แห้งเนี่ยนะไม่เป็นสิวแต่เหี่ยว
ไหม อาใช่แต่ผู้ชาย
ถ้าอย่างนั้นพูดถึงนะครับสุภาพบุรุษที่เขาแบบดูแลตัวเองดีๆเนี่ยสภาพผิวเขาออกมาจะออกมาใกล้เคียงกับสุภาพสตรีไหมครับเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
เออ
ก็ ในทำให้ดูเนียนขึ้นอะไรขึ้นน่ะได้แต่ถึงขนาดใกล้เคียงเลยเนี่ยบางทีมันมีตัวบังคับด้วยฮอร์โมนอยู่
ครับ
อื
ครับ
ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยมันดูเนียน
ม ค่ะ
อืม
ดูมีน้ำมีนวล
ครับ
นะคะในขณะที่ผู้ชายไม่ได้มีอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ว่าถามว่าพอเขาไปทำนู่นทำนี่มาเนี่ยให้ผิวดูละเอียด
ค่ะ
ครับ
ดู ดูสะอาดเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็ทำได้
ก็อาจจะดูใกล้เคียงแต่
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่าจริงๆคงจะไม่เหมือนหรอก
ค่ะข้อดีของคุณผู้ชายคือผิวหน้านี่มีความมันมากกว่าคุณผู้หญิงอาจจะเหี่ยวยากคราวนี้
อา
อืม
ข้อเสียล่ะคะคุณหมอปัญหาที่
อืม
อืม
เรามักจะพบกับผิว
ครับ
อืม
หน้าของคุณผู้ชายเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะคะ
ครับ
ก็ในเรื่องอันดับแรกเลยก็อย่างที่บอกเรื่องความมันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ความมันแล้วก็เรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอความมันรูขุมขนกว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตามมาด้วยเรื่องสิวได้ง่ายขึ้น
อืม
ครับ
นะคะประกอบกับผู้ชายเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
activity ที่ outdoor มากกว่าผู้หญิง
อ
ครับ
ใช่ไหมคะจะไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
า
ครับ
การเกิดสิวหรือเกิดอะไรเนี่ยเกิดได้ง่ายกว่า
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางคนเนี่ยพอเป็นสิวแล้วด้วยความเป็นผู้ชายเขาอาจจะไม่ได้ เรียกว่าสนใจอะไรมากมายนะ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็อาจจะเป็นหลุมเป็นอะไรได้ง่าย
ครับ
แกะเกอะอะไรไม่ได้ดูแล
เป็นแกะเออ
ครับการ
อะไรอย่างเงี้ย
นะคะ
ดูแลก็ไม่เหมือนสุภาพสตรี
ใช่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะในเรื่องของความไม่เรียบของผิวเนี่ย
ค่ะอืม
ครับ
อ๋อ
ก็เจอได้เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
คุณผู้ชายเขามีจุดด่างดำเยอะกว่าคุณผู้หญิงไหมคะถ้าเกิดมองว่า
ในเมื่อออกแดดเยอะ
outdoor มากกว่าอะไร
ก็มีโอกาสที่จะเยอะกว่าในเรื่องของถ้าเขามีเขาเรียกว่ามี
ครับ
defect อันหนึ่ง
ค่ะ
ของผิวหนังเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ดูแลอะไรมากมายก็ยังไป
ครับ ครับ
เจอแดดเยอะๆอะไรพวกเนี้ยค่ะพวกนี้กระตุ้นทำให้เกิดเขาเรียกว่ารอยดำหลัง
อืม
ครับ
จากการอักเสบของผิวหนังเนี่ยเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ได้มากกว่าอาจจะมากกว่าผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อ
ครับอืมถ้า
อืมื
ม
งั้นต้องเรียนถามคุณหมออย่างนี้คุณหมอพอจะแนะนำได้ไหมครับสุภาพบุรุษที่จะดูแลผิวหน้าเนี่ยนะครับควรจะดูแลอะไรบ้างครับ
ค่ะ เบสิกเลยก็คือตั้งแต่ในเรื่องของความสะอาดในการล้างหน้า
ความสะอาด
ล้างบ้างนะคุณผู้ชาย
ครับ
<laughs> นะคะในการล้างหน้าเนี่ย
ครับ
เราเลือกตัวให้มันถูกกับสภาพผิว
<laughs> ค่ะ
ครับ
นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าผู้ชายผิวมันก็เลือกตัวที่
ควบคุมความมันอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ล้างความมันออกได้อะไรเงี้ยนะคะนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ แต่ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยชอบทามอยเจอไรเซอร์
อืม
นะคะนะสังเกตไหม
อืม
ครับ
รู้สึก
เมื่อก่อน
อย่างเวลา
รู้สึกเลยรู้สึกยังไงอะพี่ตั้ม
ผมจะเข้าใจผิดว่ามัน เป็นเครื่องสำอางของสุภาพสตรีอะครับหรือไม่ก็รู้สึกว่า
เออ
อ๋อรู้สึกแบบไม่ใช่ของฉันเนี้ยเหรอ
มันเสียเวลาเออรู้สึกมันไม่ถนัดอะ
เออ มันไม่ใช่อ่ะมันจักกะเดี่ยม
คือไม่กล้าว่ายิ่งถ้าเกิดไปทำต่อหน้าผู้คนจะรู้สึกมันไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เอ
อาใช่ๆ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ
อย่างคนไข้หมอหลายๆคนเหมือนกันบอกว่าเออต้องงี้ๆๆปุ๊บเขาบอกไม่อะหมอ
ครับ
เขารู้สึกว่ามันเยอะอย่างนี้เหรอพี่
อืม
อืม
ตั้ม
เออ
รู้สึกว่าดีนะแต่แบบไม่ถนัดที่จะใช้
อาใช่ๆนะคะก็ถามว่าเอาเป็นว่าถ้าผู้ชายเนี่ย
เออ
ในช่วงวัยรุ่นวัยหนุ่มเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะยังไม่อยากใช้นะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่แน่นอนถ้าแก่ตัวลงเนี่ยผิวเขาแห้งขึ้นแน่ๆ
เขาจะอยากใช้เอง
ครับ
เออเขาจะอยากใช้
ครับ
<laughs> ค่ะ
นะคะนะพวกนี้ก็จะมีผิวแห้งขึ้นตอนอายุมากขึ้นได้นะ
ครับ
ค่ะ
คะนะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปล้างหน้านะคะทามอยเจอไรเซอร์บ้างแต่ว่า
ครับผม ครับผม
ค่ะ
กันแดดเนี่ยอย่างที่บอก activity เขาเยอะ
ครับ
กันแดดควรจะใช้เพราะ
อืม
ครับ
อะไรเพราะแดดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็เป็นศัตรูกับเขาหมดแหละนะ
อ่า
อืม
คะกับผิวอะนะคะ
รุนแรงค่ะ
ครับ
นะเพราะว่า โดนแดดมากๆผิวมันก็จะดูแก่ขึ้น
ครับ
มันแบบมันแย่ไป
นะคะ
ครับ
หมดอ่ะ
อาไม่ว่าบางทีเนี่ยดูแบบเฮ้ยอายุ45เองแต่ทำไมเหมือน
ฮะ
<laughs> นะสิ
55อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
บางทีคุณผู้ชายเขาก็งงครับคุณหมอ
กันแดดทา
บางทีแล้วพออยากจะดูแลผิวนะเดี๋ยวนี้เวลาไปซื้อที่เคาน์เตอร์ของผู้ชายเดี๋ยวนี้มีเยอะมากกว่าของสุภาพสตรีนะหรือไม่ก็พอๆกันนะแถมชุดก็เหมือนกัน
ค่ะ <laughs> พี่ตั้มหมายถึงว่า ตอนกลางวันกลางคืน
อืมๆ
เออ day cream
ใต้ตา
อื
night cream เซรั่มเขาต้องแบ่งขนาดนั้นเหมือนกับสุภาพสตรีเป๊ะเลยเหรอ
มๆๆ
จำเป็นไหมคะคุณหมอ
ครับหรือยังไงจำเป็นไหมครับ
ก็ด้วยความเขารู้ว่าผู้ชายเนี่ยไม่ชอบเหนอะหนะ
ครับ
พอทาแล้วเหนอะหนะไม่เอาแล้วไม่ทาแล้ว
อืม
ครับใช่
ใช่ไหมคะเพราะว่าด้วยพื้นของหน้าเขาเนี่ยก็ไม่ได้แห้งไม่ได้อะไรมากด้วยเขาก็ต้องส่วนหนึ่งเขาก็ต้องทำเป็นตัว
ค่ะ
oil free ขึ้นมา
อืม
อืม
หรือว่าตัวเนื้อที่มันซึมเร็วๆไม่เหนอะหนะ
ใช่ครับครับ
อะไรเงี้ยค่ะนะคะก็ต้อง
ครับ
อืม
ครับ
แยกออกของผู้หญิงผู้หญิงมีความต้องการมากกว่าในเรื่องของความชุ่มชื้นในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
protect อะไรนู่นนี่นั่นแต่ผู้ชายอาจจะต้องทำให้เนื้อบางเบา
อา อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยกลิ่นเกินอะไรอย่างงี้ด้วยนะคุณ
ครับ
ใช่กลิ่นด้วยอะไร
หมอเออ
ครับเป็นกลิ่นเบาๆกลิ่นสะอาดสะอาดแต่ต้องซึมเร็ว
ด้วยหลายๆอย่างนะคะ ใช่ อะไรประมาณนั้น
แต่แยกประเภทไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าได้อย่างงี้เขาเชื่อว่าเขาคงใช้
ครับ
นะคะผู้ชายส่วนใหญ่แล้วถ้าได้อย่างงี้อาโอเค
อืม
ครับ
ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้มดเห็นตามเหมือนเวลาเราไปเดินห้างคุณหมอขายเป็นแพ็กเกจเลยนะ
อ
คือในห
ื
นึ่งซองเนี่ยอุ้ยมีหลายตัวมากเลย
ม
ครับ
อะแบบมีทั้งใต้ตาติ่งหูอะไรก็ไม่รู้คุณหมอ
อืม เยอะกว่าฉันอีกใช่ไหม
เออ
แบบอะไรอะ
รวมเหมือนของผู้หญิงเลยแต่ว่าเรียกว่าอะไรจัดเป็นเซตเพราะสุภาพบุรุษเขาจะเลือกซื้อง่ายซื้อไปเถอะเป็นเซต
มันแบบ
เออใช่ไหม
แล้วก็ค่อยไปใช้ตามขั้นตอนวิธี
จำเป็นต้องแยกเป็นจุดไหมคุณหมอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยบนใบหน้าเรามันก็มีส่วนที่บอบบางนะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยบริเวณใต้ตาอย่างเงี้ยนะคะจะเป็น area ที่บอบบางแล้วก็แพ้
ค่ะ อืม
ครับ
ง่ายนะคะ
ค่ะ
มุมปากหรืออะไรก็ว่ากันไปบริเวณรอบริมฝีปากเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การที่แยกออกมาเพื่อที่จะทำให้ ผลิตภัณฑ์อันนั้นเนี่ยมีความรุนแรงน้อยลง
ค่ะ
ครับ
หรือว่าความระคายเคืองน้อยลงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะคะ
อืมเรียกว่าไม่ประหลาดนะ
อืม อืม
ไม่ประหลาด
ผู้ชายใช้ได้
ครับ
เพียงแต่เขาจะทำเนื้อให้มันไม่เข้มข้นหรือเหนอะหนะเท่าของผู้หญิง
ครับ ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มดก็เห็นเขาออกแบบเป็นแบบสีแบบดูแข็งแรง
อ๋อแน่นอนสิเนาะ
ให้คุณผู้ชายแบบกล้าหยิบอะไม่ได้เป็นดอกไม้อย่างเงี้ย
แพคเกจจิ้ง แพคเกจจิ้งของเครื่องสำอางต่างๆใช่ไหมครับ
อ่าดู
ใช่เอาลอง
เป็นสีเทาสี
แบบ
นึกถึงคุณตั้มนะทาครีมกระปุกชมพู
ขาว ครับ
<laughs> หยิบลายดอกไม้ขึ้นมานะมันคงกรี๊ดอะคุณ
นะ
เออปะหน้าใช่
หมอแบบคุณพี่ตั้มเป็นไรอะ
เออเขาคงไม่ทา
ผมตอนแรกผมไม่ได้ใช้เลยพอเริ่มใช้ปั๊บอย่างล้างหน้าสะอาดปั๊บก็เริ่มมี day cream night cream เอาง่ายๆเร็วๆพอตอนนี้ก็เหมือนกับกระปุกก็เต็มโต๊ะแป้งเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เออเห็นไหม
ครับ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเอง
อ่ะ อันนี้ต้องแอบถามพี่ตั้มว่า
เยอะขึ้นเรื่อยๆเอง
พอพี่ตั้มมาใช้เนี่ยคุณหมอ
ครับ
อืมอืม
คุณผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยใช่ไหมคะว่าหน้าเขามันดีขึ้น
รู้สึก คุณหมอครับ
แต่อย่างที่หมอดูคนไข้หมอเนี่ย
คนไข้ของหมอเออ
ครับ
ถ้าพอเขาหันมาดูแลตัวเองอะค่ะหน้าดีขึ้นทุกคน
ครับ
อ
ครับ
นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากเดิมเนี่ยที่เขาไม่เคยมีการผลัดเซลล์ผิว
ืม ค่ะ
นะคะไม่เคยออกนอกรอบไม่ออกนอกอะไรนะนอกแดด
ครับ
outdoor ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ออกแดดเนี่ยไม่เคยทากันแดดอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะ หรือว่าล้างหน้าเนี่ยก็ล้างๆไปงั้นๆน่ะนะคะ
ครับ
<laughs>
พอหันบอกว่าเฮ้ยอย่างงี้อย่างงี้งี้บอกเขาไปปุ๊บ
ครับ
เขาดูดีขึ้นความมั่นใจมามากขึ้น
อืม กล้ามากขึ้นอืม
ครับ
หน้าที่การงานมันจะดีขึ้น
ครับ
มันมีราศีจับ
ครับ
มันแปลกนะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหมอจะได้คุยกับคนไข้ซะมากกว่า
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยให้อะไรไปไม่เอาไม่เอาแต่หลังๆชักเอา
อืม
ชักขอ
ชักซื้อเพิ่ม
ใช่ใช่
ชักขอเออ
สารภาพเลยนะครับสำหรับผมนะตอนแรกสุดเนี่ยก็คือชอบเล่นกอล์ฟ
อืม
<laughs> เออ
เสร็จแล้วพอเล่นกอล์ฟเสร็จพอดูแลผิวพรรณจริงๆเนี่ย
อืม
ที่ทำงานจะไม่รู้ว่าโดดงานไปเล่นกอล์ฟ หลังจากนั้นเพื่อนๆที่เล่นกอล์ฟมาด้วยกันก็เลยมา
<laughs>
เออ
ทำไมร้ายจังอ่ะ
ขอใช้ตามกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหมคะ
แล้วก็เลยกลายเป็นความเคยชินแล้วก็รู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้นด้วยอะไร
<laughs> อืม
ถูกค่ะ
เงี้ยนะครับ
ค่ะคุณหมอคะอย่างเช่นพวกมาร์กหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
นะคะ อืม
เรารู้สึกว่ามันมากไปสำหรับคุณผู้ชายไหมคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกผิวพรรณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ปกป้องของเขาเหมือนกันเพียงแต่ว่าแตกต่างในเรื่องของการโครงสร้างภายในที่เป็นเรื่องของฮอร์โมนที่ทำให้
ค่ะ อืม
ความหนาความบางอะไรแตกต่างกันไปด้วยการมาสก์เนี่ยเราเป็นการเหมือนกับเอาตัวอาหารผิว
ค่ะ ค่ะ
เข้าผิวไป
ครับ
นะคะแปลกไหมไม่แปลกเพราะว่าผิวก็ต้องการอาหารเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม อืม ทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะทำได้ค่ะไม่แปลก
อืม
เออจริงจริงๆแล้วหันกลับมาดูแลตัวเองน่าจะ
นะคะ อืม
work กว่า
ครับครับ
นะคะยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านรอคุณหมออีกนะคะ
อืม
ครับผม
คำถามแรกเลยนะคะผมเป็นคนเหงื่อออกง่าย
อืม
รูขุมขนกว้าง
อืม
เคยใช้ day cream แล้วเหนียวมากแพ้และคันด้วย
ค่ะ
อืม
คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยไหมครับว่าผมควรจะเปลี่ยนไปใช้อะไรหรือควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ อย่างไร
ใช่ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วเนาะว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะมีไม่ว่าความมันเยอะ
ครับ ครับ
อืม
นะคะความมันเยอะแล้วพวกนี้เนี่ยต่อมไขมันเขาทำงานเยอะเขาจะโดนผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็ตามที่มี
ค่ะ
ความมันเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิดสิวได้ง่าย
อื ม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆง่ายๆเลยอาจจะเลือกเนื้อเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อโลชั่น
อืม
อืม
ครับ
นะคะที่มีความมันน้อยลงนะคะเนื้อ
ค่ะ
oil free
เออ
นะคะพวกนี้
มันจะมีเขียนอยู่
ถูกต้องค่ะ
ให้ศึกษาจากตรงบรรจุภัณฑ์
ใช่
ครับ
ได้เลยค่ะ
นะคะ นะก็เลือกก็ตัว ที่เราไว้ใจได้ นะ
อืม
ครับ
คะที่มาที่ไปที่ไว้ใจได้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยโอกาสแพ้ก็มีถึงแม้ว่าผู้ชายผิวหน้าเขา
อืม
อืม
จะดูแข็งแรงกว่าเรากว่าผู้หญิงอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันใช่
แพ้ได้เหมือนกัน ครับ
เออ
นะคะอืม
ครับผม
เออก็ให้เลือกที่มันอาจจะเลือก
ที่มีคุณภาพดูอย
เบาลงมาหน่อย
ดูที่มาของแหล่งผลิตหน่อย
ค่ะ
ดู
ครับ
แล้วถ้าเกิดที่สำคัญที่สุดคือถ้าเกิดมีอาการแพ้หรือคันให้หยุดเลยนะคุณ
เบา
อืม
ๆถูกต้อง
ผู้ชาย <chuckles> อย่านะ <chuckles>
หลายๆคนนะคะไม่รู้
ครับ
อ้อ
ใช้ไปใช้มาคันเอ้ยเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
คือคุณผู้ชายบางคนไม่รู้ด้วยว่าอันเนี้ยคือแพ้
ครับ
ค่ะ
มดเคยมีเพื่อนคนนึงนะ
ครับ
ทาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันแพ้รอบปากคุณหมอ
อื
อืม
เป็นเม็ดๆๆๆๆไม่รู้
มๆ
ไม่รู้ไง
ว่าตัวเองอะแพ้ครีม
ครับ
อืม
ก็พยายามคิดว่าตัวเองแพ้อาหารแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ไปเปลี่ยนเรื่องนู้นเรื่องนี้แบบโอ้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นเรื่องเครื่องสำอาง
ค่ะ
ใช่
เจอบ่อยเจอบ่อยค่ะ
ใช่ต้องหยุดทันที
ค่ะ
อืมใช่
ครับผมคำถามต่อมาครับคุณหมอครับผมเป็นคนผิวแห้งครับแห้งมากด้วยแม้กระทั่งที่ริมฝีปากก็แห้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพื่อนแนะนำให้ใช้เซรั่มเข้มข้นนะครับประเภทพวกรกแกะ
ค่ะ
น่าสนใจผมใช้ไป2หลอดตอนนี้เลิกแล้วเพราะกลายเป็นสิวเห่อเต็มหน้าเลย
อืม
อุ้ยตายเอ
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นครับเมื่อกี้กำลังคุยเรื่องแพ้พอดีเลยเป็นไปได้ไหมครับ
อ
อานะคะทีนี้ถ้าเป็นพวกรกแกะเนี่ยบางทีมันจะมีฮอร์โมน
อืม
บางอย่างอยู่ด้วยนะคะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่เขาจะทำให้ดูผิวพรรณดูเปล่งปลั่งดูเนียนดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีผู้ชายได้รับพวกนี้ไปนอกจากในเรื่องของมีความมันมากขึ้นแล้วอะนะคะไปกระตุ้นให้สิวเกิดอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ตรงนี้ก็อาจจะไปกระตุ้นของเขาได้เหมือนกัน
อ
นะคะเพราะ
อืม
ื
ฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละเวลาใช้ก็เลือกก่อน
ม
ครับ
ส่วนใหญ่พวกรกแกะพวกอะไรเนี่ยมันก็จะมาจากประเทศที่ค่อนข้างจะหนาวๆนิดนึงป่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะเท่าที่หมอรู้มานะ
ครับ
ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้ชายใช้อาจจะเหนอะอาจจะมีความมัน
ครับ
อ๋อเ
เยอะ
ครับ
พราะว่าบ้านเขาอากาศบ้านเขามันแห้งกว่าเราไงบ้าน
นะคะ
อืม
อืม
เราเป็นเมืองร้อนอ่ะใช่
อาใช่ไหม
อืม
ไหมคะ
เขาต้องใช้ตัวที่เข้มข้นในการ protect ผิว
ครับ
ค่ะคุณหมอคะอย่างพวกเรื่องอาการแพ้เนี่ยคุณผู้ชายเขาลองที่แขนได้เหมือนเราไหมคะเหมือนคุณผู้หญิงไหม่คะ
เขา เอ อ ได้เหมือนกันค่ะ
อา
ค่ะเพราะเป็นพื้นที่คือเวลาแพ้เนี่ยใช่ไหมแบบเวลาจะลองเนี่ยมันคือ
ค่ะ
หลักการเดียวกัน
ผิวหนัง หลักการ
อืม
ครับครับกลัวแต่
เดียวกันค่ะ
ให้
จะไม่ลองนั่นเองอะ
ลองทาตรงที่มันเป็นผิวอ่อนดู
อืมหรือว่าทา
ใช่
ก่อน
ตรงช่วงกลาง
ไม่ลองแน่
นะ
ก็ได้
เลยคุณผู้ชายอ่ะ
ใช่นึกถึงนิสัยแบบนะผู้ชายนะมาถึงไม่รู้
นะ
เออ
ละโปะเลย
อา
เผลอๆใช้ของ
อะไรอย่างเงี้ย
แพ้แล้ว
แฟนนะคะปลูกเดียวกันกับที่บ้าน
ลุยเลยอย่างนั้นเป็นต้น
แพ้แล้วค่อยว่ากัน
เออค่ะเอาละค่ะ
<laughs> ครับ
อืม
อีกคำถามหนึ่งนะคะข้อสุดท้ายค่ะคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามว่า
ครับ
คุณผู้ชมท่านนี้นะคะทำงานในห้องแอร์ตลอดเพื่อนผู้หญิงก็โอ้โหพูดให้กังวลตลอดเลยว่านี่ทำงานห้องแอร์ดูดน้ำออกจากผิวผิวเธอแห้งแน่ต้องทาครีมบำรุงผมควรเชื่อเธอไหมครับ
อืมครับ อืม ครับ
ก็
<laughs>
ทาก็ไม่แปลกอย่างที่บอกไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าการดูแลไว้เนี่ยมันจะทำให้เราพอระยะยาวพวกนี้มันไม่ได้เห็นผลอะไรทันที
ค่ะ
ครับ
หรอกทาปุ๊บดีปั๊บมันก็พอนานวันเข้าปุ๊บเนี่ยผิวที่ได้รับการดูแลเนี่ยไม่ว่า
ค่ะ อืม
ครับ
จะหญิงหรือชายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะดูดีขึ้นมันจะดู
ครับ
อืม
ดีไปอายุผ่านไปแต่หน้าเราไม่ได้เร็วไปอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ยังอยู่เลย
อืม
ถ้าเราดูแลไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วก็ไม่ขัดกับชีวิตหรือความรู้สึกอะไร
ค่ะ ประจำวัน
ครับ
มากเนี่ยก็ใช้ได้
ครับ
<laughs> ค่ะ
นะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้อย่างเต็มที่เลยค่ะเกี่ยวกับการดูแลผิวของคุณผู้ชายนะคะในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอติ๊กค่ะแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะขอบพระคุณค่
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากครับคุณหม
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อครับ
คุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพวันนี้เลือกมาเฉพาะคุณผู้ชายโดยเฉพาะอย่าไปไหนนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ